รถสวยคัดสภาพมาแล้วจ้ากับ Toyota Yaris ATIV ปี 2021 ตัวท็อปปุ่มสตาร์ท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะ มาในรูปแบบของสีขาวฉ่ำค่ะ แม็กแท้จากโรงงานยางปีใหม่พร้อมใช้ ภายในเบาะหนังสภาพใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ปูพรม 6D มาให้ด้วย ผ่อนเพียง 6,900 ผ่อนยาวถึง 84 งวด เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาท จอ DVD กล้องมองหลังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ พวงมาลัย Multi Function Cruise Control ไมล์เพียง 50,000 โล ถาดรองพื้นสภาพดีนะคะ อะไหล่แม่แรงอยู่ครบค่ะ รถสวยคัดสภาพ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งระบบ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ น็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นกันความร้อนสภาพดีสติกเกอร์อยู่ครบ รับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วย 90 วันหรือ 3 เดือนค่ะ บริการเช็คเครดิตฟรีส่งมอบฟรีทั่วประเทศ ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ รถสวยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน